สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวไฟฉายหน่อยนะครับ ไฟฉายนะครับเพิ่งซื้อมานะครับ ในราคาที่หลักร้อยครับผมหลักร้อยนะครับ เป็น ไฟฉายที่แบบว่า ชาร์จนะครับ ใช้ไฟบ้านเสียบปลั๊กแล้วก็ชาร์จนะครับ นี่นะครับ ให้ดู ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่ามันแบบสว่างมากนะครับเขาบอกมาก็เลยลองมาดูนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามันสว่างจริงไหมนะครับ เปิดแล้วนะครับ อ่ะ มันจะมี สว่างนะครับ ปรับได้สองทางนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นส่องไกลๆนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ ด้านล่างก่อน ว้าว นี่นะครับ สว่างมาก โอ้โห เห็นหมดเลยนะครับ อ่ะ ปิดไฟก่อน อันนี้คือแบบว่ามืดนะครับ มืดมืด อ่ะ มืดนะครับ มืด อ่ะ เดี๋ยวเอาไฟฉายมาส่องดูนะครับ นี่นะครับ สว่างมากแล้วครับ ไกลด้วยครับผม ไกลด้วย อ่ะ แล้วก็ปิดนะครับ มาดู อันที่สองนี่นะครับ ส่องไกลนะครับ โน่นะครับ ถึงโน่เลยนะครับ สว่างมากนะครับ สว่างมาก ไฟฉายนี่ผมแนะนำเลย ดีจริงๆ นี่นะครับ ส่องถึงฟ้านะครับ น่าจะถึงดวงจันทร์ มองไม่เห็นนะ โอ้โห ไกลมากครับ ไกลแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลยครับ นี่นะครับ ไกลจริงๆ ดูความสว่างนี่ครับ โอ้โห ราคาแบบ น่าจับต้องมากนะครับ ดีดีนะครับ ผมแนะนำ สั่งตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน ดีจริงๆนะครับ ใช้มาแล้ว ประมาณเดือนนะครับ ดีจริง แนะนำนะครับ